สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama Style นะคะ Good morning everyone นะคะ วันนี้นะคะพจมานสิมาเฮ็ดอีหยังค่ะ อันนี้ก็อัน เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ น่ารักสวยงามเนาะ อันนี้เป็นของฝากจากน้องช่องมาดามกบ Channel นะคะ สวยน่ารักค่ะ ดูสิคะ รีวิวให้สักหน่อยนะคะ น่ารักนะคะ เนี่ยเป็นเชือกเนาะ เออ ก็เป็นลวดลายสวยงามนะคะ ทำจากอะไรล่ะคะ <laughs> พจมานไม่รู้อีกนั่นแหละ แต่มันเล็กกระทัดรัดน่ารักค่ะ ดูสิคะ มีโบน้ำด้วยนะคะเด้อ ใส่โบให้ด้วยนะ น่ารักอ่ะ อืม อันนี้ปิดนะคะ แกะได้นะคะเนี่ย อันนี้แกะออกอ่ะ เอาแกะบ่ออกเนี่ยห่วย นี่นะคะเนี่ย โอ้ ใส่โทรศัพท์ได้ตั้งหลายเครื่องเลย กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์นะคะ ดูดิคะเนี่ย เยอะแยะตะแป๊ะขายถั่วเข้าไปข้างในนะคะ หิ้วน่ารักค่ะ กระทัดรัดนะคะ แต่ว่าพจมานไม่ได้มาคุยเรื่องกระเป๋านะคะ วันนี้นะคะ เออ แค่ให้ชมเฉยๆว่ากระเป๋านะคะ แต่ว่าพจมานจะมาให้ดูอันนี้นะคะ <laughs> อุ๊ย อีหยังนี่ อุลาลา มันก็คืออร่อยดี อร่อยดี อร่อยดอย นี่ค่ะ ข้างบ้านนะคะ เราอยู่ติดกันมากนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าคุณขวัญเป็นภรรยา เอ้ย ไม่ใช่
เอามะละกอมาฝาก
อ่ะ เห็นไหมคะ คุณขวัญเอามะละกอมาให้พจมานแล้ว Thank you very much เนี่ยดูสิคะ เหลืองอีกแล้วค่ะ สุกอีกแล้ว อ่ะ คุณขวัญนี่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย ข้างบ้านติดกันเนี่ยดูสิ อ่ะ เดินก้าวเดียวก็ถึงบ้านกันนะเนาะ อืม เป็นเพื่อนบ้านนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าพจมานทำไมไปกับคุณขวัญอยู่เรื่อยไปโน่นไปนี่ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นผัวเมียไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อ่า ภรรยาของคุณขวัญเขานั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ โน่นนะคะ แต่เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไงคะ ไม่ได้ต้องดูว่าอายุจะเท่ากันนะคะ อายุไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขเนาะ อืม เราก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่วันนี้พจมานจะมาคุยอันนี้ค่ะ เนี่ยๆๆค่ะ อันนี้ก็ของฝากจากช่อง อ่า เอ่อ ยามว่างสไตล์หญิงพานะคะ from ประจวบคีรีขันธ์นะคะ คุณ เอ่อ คุณนภานะคะ ยามว่างสไตล์หญิงพานะคะ เป็นห่วงเป็นใยนะอาหารการกินของพจมานนะคะ เขากลัวพจมานผอมนะคะ ก็เลย ซื้อกะทิอร่อยดีมาให้เลยสิคะ เป็นกะทิรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่มาแรงนะ สำหรับทำขนมนะคะ อันนี้นะคะ ก็กะทิอบควันเทียนนะคะ ดอกไม้หอม แซ่บแซ่บค่ะ นี่ดูค่ะ ดูค่ะ สมัยก่อนพ่อแม่เราเนาะ ถ้าอยากจะได้กินควันเทียนก็คือต้องอบในหม้อเนาะ สักคืนหนึ่งเนาะ เออ แต่ว่าอันนี้คือมีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้ออันนี้มาเขาก็เตรียมมาให้หมดแล้วในนี้แล้ว มันมีกลิ่นมาเรียบร้อยนะคะ เป็นกะทินะคะ กะทิกล่องเนาะ อืม แล้วพจมานอยากจะทำอะไรดีอ่ะ เออ นั่นน่ะสิ นี่นะคะ นี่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  เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายตามร้านขายยา เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ มินิมาร์ททั่วไปนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรนี่คะ หาซื้อมาได้นะคะ ถ้าอยากจะกินขนมหวานเหมือนของไทยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออย่างคะ อันนี้ก็เป็นสาคูใบเตยพันวาชนิดพิเศษ อันนี้ก็จากยามว่างสไตล์หญิงพาอีกแล้วค่ะ อันนี้ยามว่างสไตล์หญิงพาเนี่ย สั่งมาเหมือนยกบ้านมาเลยนะคะ มาให้พจมานนะคะเนี่ย อ่า พจมานก็จะทำกินว่าอยากจะทำอะไรลองพิจารณาดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็มีอันนี้มาอีกแล้วนี่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำตาลเมืองเพชรนายโยพนะ อืม นี่ก็นภาอีกแล้วนะคะ ยามว่างสไตล์หญิงพา เป็นห่วงเป็นใยในบุคลิกภาพของพจมาน เพราะว่าพจมานภาพผอมแล้วจะดูไม่ดีนะคะ ก็เลย ให้พจมานกินขนมเยอะๆนะ <laughs> ส่งมาให้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ส่งของแซ่บมาให้พจมานอีกแล้ว พจมานก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังดี เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเราพจมานจะทำอะไรดีเนาะ น้ำตาลมีแล้วกะทิมีแล้ว อันนี้มีแล้ว ทำอะไรคอยดูนะครับ มีมันค่ะ หัวมันมาหมก บ่แม่นหมกย่างเนาะ เออ เนี่ยเราจะไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยว เราจะเอามันสามหัวนี้ไปลองดูนะคะ หาเรื่องทำก่อนดีกว่า นี่เด้อค่ะ หมกมันเลยค่ะ ว่าแม่นหมกมันย่างมันย่างมัน เดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง คอยติดตามนะครับ มันนะคะ บอกแล้วนะคะ เนี่ย เป็นไงคะ สวยงามบ่ บอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นมันย่างนะ ไม่ใช่มันเผาเนาะ มันย่าง ย่างในเตา เอ่อย่างไก่นะคะ เพราะว่า เตามันใหญ่เนาะ เอ่อ ไก่ก็ไม่ได้ย่างเยอะช่วงนี้นะคะ ก็ เหลือเยอะก็ไปย่างมันต่อนะคะ ก็กินได้หลายอย่างเนาะ อืม เดี๋ยวจะทำพิธีก่อนนะคะ ว่าจะทำอะไร สาคูห่อนะคะ อันนี้เป็นสาคูนะคะ หลังจากเปิดปากถุงแล้วก็เอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วก็ใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ ให้มันแห้งอะนะคะ อืม แล้วเราก็มาปั้นอย่างนี้นะคะ ปั้นเป็นลูกเป็นสิได้ค่ะเนี่ย ถ้าเบื่อเบื่อขี้เกียจก็ใหญ่หน่อย อันนี้เราทำกินเองนะคะ เราไม่ได้ทำขายเนาะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดือดแล้วค่ะ แล้วก็อัญเชิญมันลงค่ะ ค่อยๆนะคะ โอ้ย อีผัวอีเมียเอ้ย บัดนี้เอาของค่อยออกแหม <laughs> เจ้าที่กินค่ะ เจ้าที่กิน นี่ค่ะ เดือดอยู่นะคะ รอให้มันสุกก่อนนะคะเนาะ สุกแล้วมันจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็ตักใส่นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่น้ำเย็นนะ ป้าน้ำแข็งใส่นะคะ เป็นน้ำเย็นหรือน้ำแข็งก็ได้นะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมาเองนะคะ เนี่ย เนี่ย อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ สุกแล้วจะลอยมาเอง ตั้งแก๊สอีกรอบนะคะ เฮาก็ใส่กะทิลงไปสิคะ นี่ค่ะ โอ้ย หอมห่วยห่วยเด้เนาะ นี่ค่ะ เอาลงไปเสร็จกะ โอ้ย หอมเทียนค่ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งพอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เพราะว่าคุณป้าไม่ชอบหวานมากเนาะ อันนี้เป็นขนมหวานเพื่อสุขภาพ ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะลงไป แค่นั้นนะคะ ก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยเนาะ ท่านี่ก็ ถ้าทำเพื่อ กินเองนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเอง เราก็จะใส่น้ำตาล เนี่ยค่ะ น้ำตาลธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ไม่ ไม่ต้องขัดสี ถ้าเป็นน้ำตาลที่เขาใส่ทั่วไปก็เป็นน้ำตาลสีขาวๆเนาะ เออ กะทิมันก็สิได้สีขาวงามอะนะ แต่อันนี้มันจะไม่ขาวสวยนะคะ มันจะเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละ เพราะว่าเราทำเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะเนาะ ของหวานเพื่อสุขภาพเราเนาะค่ะเนาะ คือว่าถ้าอยากก็ต้องทำแบบ อ่า เอาสุขภาพตัวเองหน่อยเนาะ คันสิเอาหวานหลายมันหลายก็อันตรายนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่สุดก็ออกมาเป็นของขนมหวานแล้วเด้อค่ะเด้อ มันก็คือ อหย่างคะ นี่ค่ะ บัวลอย อ่า สาคูเนาะค่ะ สาคูบัวลอยใช่ไหมคะ เอ่อ รวม มันย่างค่ะ มันบ้านเฮานี่แหละค่ะ เอาไปย่างแล้วก็มาหั่นนะคะ เนี่ยทำง่ายๆนะคะ คืออยากกินอะไรก็ทำกินนะคะ แบบสไตล์บ้านๆเราน่ะเนาะ มีอะไรเราก็ทำกินกันเนาะ เอาง่ายๆนี่แหละ นี่ค่ะ เอา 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 อำ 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 นี่ค่ะ นี่นะ อำ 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 นี่มาเด้อ มาเด้อ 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 มาเด้อ